คุณเคยเห็นคดีแบบนี้ไหม วันนี้ทนายอั๋นนะครับหรือทนายคนไหนที่อยู่ในช่องนี้ขึ้นช่องกับผมหน่อยได้ไหมผมขอถามหน่อยได้ไหม ว่าอันเนี้ยมันทำไปได้ยังไง ฮะ ไม่ ทีแรกน่ะผมก็อ่าน ผมคิดว่าพยานคนนี้เป็นพยานของฝ่ายจำเลยนะ คิดว่าเป็นพยานของจำเลยก็คือ คนรักของจำเลยถ้าเป็นพยานของฝ่ายจำเลยอันเนี้ยเข้าใจพี่น้องจำเลยเป็นพยานของฝ่ายจำเลยอันเนี้ยเข้าใจ นะหรือแชทของจำเลยไปเป็นพยานของฝ่ายจำเลยอันนี้เข้าใจ แต่พอไปดูที่ไหนได้คนรักของจำเลยเป็นพยานของฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วม พี่น้องของจำเลยนามสกุลเดียวกันเป็นพยานของฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วม แชทของจำเลยเป็นหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วม เพื่อจะเอาผิดจำเลย โอ้ย ใครที่เป็นทนายเนี่ยนะครับอยู่กับช่องผมหน่อยเนี่ยผมขอถามหน่อยเถอะ นะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอถามหน่อยเถอะครับ เน่ามากประเทศกูมี ผมถึงได้บอกไง ผมถึงได้บอกว่า ผมถึงได้บอกว่า คดีเนี้ย จะฟ้องมาทำไม ให้เสียเวลาสามปีจะสืบพยานมาทำไมให้เสียเวลาสามปี จะเขียนบรรยายฟ้องมาทำไม นะจำเลยแม่งไม่ต้องทำอะไรเลยจำเลยเนี่ยไม่ต้องไปหาพยานไม่ต้องไปหาหลักฐานไม่ต้องไปหาอะไรเลยเพราะโจทก์กับโจทก์ร่วม เขาหาพยานมาให้เรียบร้อยแล้วหาหลักฐานมาแก้ต่างให้เรียบร้อยแล้ว เขาไม่ได้หาหลักฐานมาเอาผิดจำเลยนะแต่เขาหาหลักฐานเนี่ยมาแก้ต่างให้ ที่ปวดหัว ประเทศกูมีของแท้ เออ อันนี้คือ เราไม่ได้กล่าวหาใครนะ อันนี้คือข้อมูลจริง อันนี้คือหลักฐานจริงอันนี้คือจากคำพิพากษาของศาลเอง ว่า พยานคนนี้เป็นพยานของฝ่ายไหนพยานโจทก์กับพยานจำเลย พยานโจทก์กับพยานโจทก์ร่วม แต่เป็น สุดที่รักของจำเลย อย่าบอกนะว่าเป็นทนายเมืองไทยอายว่ะมีหลักฐานใช่ อ่าเขาเรียกกันผัวเมียอ่ะคิดดูว่าเขาเรียกจำเลยว่าเมีย เมียก็เรียกพยานคนนี้ว่าผัว เขาเป็นอะไรกันล่ะ มีหน้าทำนายจำเลยอ่ะ จำเลยเรียกพยานคนนี้ว่าผัว นะพยานคนนี้เรียกจำเลยว่าเมีย แต่นะ โจทก์และโจทก์ร่วมเอามาเป็นทนายเอามาเป็นพยานฝ่ายโจทก์ และโจทก์ร่วม นะ อีกคนหนึ่งนามสกุลเดียวกับจำเลยเลย นามสกุลเดียวกับจำเลยเลย นะแทนที่จำเลยจะเอามาเป็นพยานของฝ่ายจำเลยเปล่า โจทก์กับโจทก์ร่วมเอาคนนี้มาเป็นพยานของฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วมเพื่อเอาผิดจำเลย ทนายไทยฉลาดแกมโกงที่สุดในโลกทนายโจทก์เป็นเมียเป็นเมียทนายจำเลยหรือเปล่าคะ เออ อะเออใช่ เออ ทนายโจทก์เนี่ยเป็นเมียทนายจำเลยหรือเปล่าโอ้นี่หนักเนี่ย เอาให้สุดเลยใช่ไหมเออ ทนายโจทก์เป็นเมียทนายจำเลยไปเลยจะได้สุดกันไปเลยใช่ไหมเอาให้สุดกันไปเลย พี่เอกแล้วคนพวกนี้มีส่วนร่วมไหมครับ ถามว่ามีส่วนร่วมหรือเปล่า ก็รอข้อมูลไง เขาว่ามันจบแล้วครับคดีแตงโมในรายการเคลียร์ชัดๆใครเป็นคนพูดล่ะครับ ใครเป็นคนพูดว่าจบ ใครเป็นคนพูดล่ะ อะ ถ้าผมจะตอบว่า มันจะจบ แต่กูไม่จบอ่ะ มีอะไรปะล่ะ เออ อะ ถ้าจะบอกว่า มันจะจบแต่กูไม่จบอ่ะมีอะไรปะล่ะ มีแต่งูเดลคุณไปหมด เออ มึงอยากจะจบก็เรื่องของมึงดิ มึงอยากจะจบแล้วมึงมาออกรายการทำไมอ่ะ มึงจะจบแล้วมึงมาพูดทำไมอ่ะ มึงมาจบมึงก็หุบปากไปเดี๋ยวถ้ามึงจะจบอ่ะ จบก็เรื่องมึง กูไม่จบก็เรื่องกู ก็แค่นั้น ถูกต้องป่ะ ทุกคนไม่อยากให้จบเพราะมันไม่ยุติธรรมจริง ผมก็บอกแล้วไง ว่าวันนี้ ถ้าใครอยากจบคดีแตงโม ชัดเจนไม่ต้องเข้าไปที่ห้องผม ไม่ต้องเข้าไปที่ห้องผม แต่ถ้าคุณจะคุณบอกว่าจบแล้วจบแล้วแต่คุณยังเข้าไปที่ห้องผมเนี่ยถือว่าคุณสารแน เพราะผมก็พูดชัดเจนว่าช่องผมอะ ยังไปต่อเรื่องนี้ไม่มีวันจบเรื่องนี้ ยังไปอีกอีกยาว เพราะฉะนั้นเข้ามาที่ช่องผมผมก็พูดแต่เรื่องนี้ ไม่อยากฟังก็อย่าเข้ามา อยากจบก็ไม่ต้องเข้ามาฟัง ผมชัดเจนอยู่แล้วอะ ผมชัดเจนอยู่แล้วอะ ไอ้ถั่วดำปลอมตัวมาหรือเปล่า นะ จบฝ่ายจำเลยมานะผวานะครับอาจารย์ปานเทพ เบื่ออำนาจเงิน เจ็บตายจ่ายจบนะครับเบื่ออำนาจเงิน เบื่ออำนาจเงินนะได้แต่เรายอมให้กับอำนาจเงินหรือเปล่าล่ะ เรื่องมันเพิ่งจะเริ่ม <laughs> จบอะไรวะ เออเขาอยากจะจบก็เรื่องของเขาอะไรอ่ะใครอยากจะจบก็เรื่องของเขาผมไม่สนใจอยู่แล้ว เล่นแตงโมยังไม่จบเอาคนบนเรือเอาเข้าคุกให้หมดค่ะ ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ มันน่าเบื่อแต่เราต้องไม่ยอม มีทางสู้เงินได้ไหม ต้องถามตัวคุณน่ะคุณยอมก้มหัวให้เงินไหมล่ะ คุณยอมขายจิตขายวิญญาณให้กับให้กับเงินหรือเปล่าล่ะตัวคุณน่ะไม่ต้องถามคนอื่นนะถามตัวคุณน่ะคุณน่ะก้มหัวให้กับเงินไหมคุณขายจิตขายวิญญาณให้กับเงินไหม ถ้าเกิดคุณยอมนะครับก้มหัวให้เงินคุณขายจิตขายวิญญาณให้กับเงินครอบครัวคุณนะครับเงินซื้อได้ นะครับคุณก็สู้เงินไม่ได้ครับ แต่สำหรับผมผมไม่เคยก้มหัวให้ครับ ผมไม่เคยขายจิตขายวิญญาณให้กับเงินครับ เพราะฉะนั้น สู้ได้สำหรับผม แต่คนอื่นผมไม่รู้ คนเราความคิดไม่เหมือนกัน อย่างน้อยให้พวกเรารู้ว่าเราไม่ยอม พวกมันยังไม่ยอมรับกรรมผมจะรอดูใช่ อะ อันดับแรกอย่าเพิ่งไปถามถามตัวคุณก่อน ถามตัวคุณก่อนเลย ก่อนที่คุณจะไปถามว่าอำนาจสู้อำนาจเงินได้ไหมสู้อำนาจสู้ อำนาจนู่นได้ไหมอำนาจนี่ไหมถามตัวคุณก่อนว่าคุณยอมให้กับสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า วงในบอกมาเถอะครับพรุ่งนี้ศาลไม่รับ วงในบอกมาเถอะครับ พรุ่งนี้ศาลไม่รับพรุ่งนี้ศาลไม่รับคืออะไรครับ ตาเหลือกทำหน้าบานเดี๋ยวจะรู้ว่าคุกมีนะ ถ้าคนในครอบครัวเราเราสู้นะครับจนตัวตุย น่าผิดหวังกับแฟนเพื่อนแตงโมนะครับ อ๋อ ศาลยกฟ้องครับวันนี้ครับวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ศาลยกฟ้องวันนี้วันนี้ศาลยกฟ้องครับ คดีนี้วันนี้ศาลยกฟ้องครับ เอ่อศาลไม่รับฟ้องครับไม่ใช่ยกฟ้องศาลไม่รับฟ้องแต่เดี๋ยวคุณชัยวัฒน์จะอุทธรณ์ครับ คุณชัยวัฒน์จะอุทธรณ์ครับแต่วันนี้ศาลไม่รับฟ้อง อ่าเพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าวันนี้ อันดับแรกก่อนถามว่าวันนี้ ถ้าเราติดตาม คดีของน้องแตงโมต่อ ถามเลยเราเสียอะไร ผมถามแค่นี้ ถ้าเราติดตามคดีของน้องแตงโมต่อเราเสียอะไร แต่สิ่งที่เราได้จากการติดตามคดีของน้องแตงโมเนี่ยคุณได้เห็นอะไรหลายอย่าง ได้เห็นกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวคุณได้รู้ข้อกฎหมายเพิ่มมากขึ้นคุณได้รู้ว่า เพื่อนใกล้ๆตัวนี่แหละตัวอันตรายที่สุด นะครับบางคนเพื่อนบางคนเนี่ย รักแต่ หน้าจอแต่ถึงเวลาจริงๆแล้ว มันสามารถแทงข้างหลังเราได้มันสามารถใส่เราได้มันสามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของมัน ได้ประโยชน์เยอะแยะจากการติดตามเรื่องนี้ ผมไม่เห็นว่าเราจะเสียอะไรเลยกับการติดตามเรื่องนี้ คุณลองบอกเนี่ยคุณเสียอะไรกับการติดตามนี้อย่าบอกนะว่าเสียเวลา เพราะถ้าคุณบอกว่าเสียเวลาคุณไม่ติดตามเรื่องนี้ คุณก็ไปติดตามเรื่องอื่นแล้วเสียเวลาไหมล่ะก็เสียเวลาเหมือนกัน หรือคุณไม่ติดตามอะไรเลย เวลามันก็ผ่านไปไหมล่ะมันก็ผ่านไปเหมือนกัน เออหรือถ้าคุณว่าคุณไม่อยากจะติดตามคุณก็เอาเวลาไปทำมาหากินอ่ะอันนี้เห็นด้วยไปเลยครับไปทำมาหากิน แต่วันนี้ผมถามได้เลยครับ คุณเข้า เนี่ย คุณเข้าแอปโซเชียลเนี่ยคุณดูอะไร คุณดูอะไร ไม่คิดเลยแม้กระทั่งแม่บ้านยังให้ปากคำแบบแบบมั่ว อ่าผมบอกเลยครับ แม่บ้านให้ปากคำแบบนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับดูนามสกุลของแม่บ้านดิครับ ดูนามสกุลของแม่บ้าน กับนามสกุลของจำเลยหนึ่งคน นามสกุลเดียวกันไหม เขาต้องให้การที่เป็นประโยชน์กับจำเลยใช่ไหมเพราะเขานามสกุลเดียวกันไหม การให้การของแม่บ้านเป็นแบบนั้นผมไม่แปลกใจนะ ผมไม่แปลกใจนะ อ่าผมไม่ได้แปลกใจ การให้การของแม่บ้านผมไม่ได้แปลกใจ เพราะอะไรครับเพราะเขานามสกุลเดียวกับจำเลย อ่า อีกอย่างหนึ่งคุณเห็นหรือเปล่า ทุกคนให้การไปในทางเดียวกันแต่แทนที่ทนายโจทก์คือแทนที่โจทก์เนี่ยหรือทนายโจทก์ร่วมเนี่ย จะถามค้าน กลับไม่ถาม เช่น นะแฟน ของผู้ตุยบอกว่าผู้ตุยสามารถไปนั่งปัสสาวะนะในที่มืดๆในที่มืดๆเพราะแถวๆนั้นไม่มีห้องน้ำโดยมีผู้ตุยที่เป็นแฟนยืนอยู่ใกล้ๆอ่าถูกต้องไหมถ้าผมนะ ผมเนี่ย เป็นรปภ อดีตรปภจบแค่ป สี่ ผมจะถามเลยว่าอันนั้นเป็นกรณีที่คุณอยู่กับแฟนคุณและอยู่ในที่มืดๆและแถวๆนั้นไม่มีใครเลยใช่ไหม แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดเป็นที่ที่มีแสงสว่างโดยที่แฟนคุณต้องเอากีไปนั่งไปนั่งแล้วให้แล้วให้ไฟส่องหลังจากนั้น ให้ผู้ชายอีกสี่คน ที่ไม่ได้สนิทด้วยดูคุณคิดว่าแฟนคุณจะกล้าไหม ผมจะถามผมจะถามแฟน ของเขาแบบเนี้ย อ่าถูกต้องไหมคุณคิดว่าเขาจะกล้าไหม หรือแม้กระทั่งว่า อ่าหรือแม้กระทั่งว่าเพื่อนที่บอกผมก็จะถามแบบเนี้ยอันนั้นคือเหตุการณ์ที่คุณอยู่กับเพื่อน อ่าอยู่ในห้องน้ำเขาถ่ายเซลฟี่ในห้องน้ำเขารู้จักกับคุณมาไม่รู้กี่ปีอาจจะอาจจะอาบน้ำด้วยกันแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันอะไรกันเป็นเรื่องปกติแต่คุณคิดว่า คุณคิดว่าผู้ตายจะกล้าไหม เอากีนะไปนั่งและเอาไฟส่อง เสร็จแล้วผู้ชายสี่คนบนบนเรือที่ไม่ได้สนิทด้วย ไม่ได้อยู่กันไม่ได้สนิทสนมกัน คุณคิดว่าผู้ตายจะกล้าทำไหม ถ้าเป็นผมเป็นทนายนะ ผมจะถามแบบนี้ ผมจะถามค้านแบบนี้ถ้าผมเป็นทนายโจทก์ หรือทนายโจทก์ร่วมผมจะค้านแบบนี้ แต่ผมถามว่าโจทก์และทนายโจทก์ร่วมทนายโจทก์และทนายโจทก์ร่วม ถามค้านอะไรหรือเปล่า มันใช่ยามวิกาลไฟก็สว่างขนาดนั้นภาพลักษณ์ของความเป็นดารามันไม่ใช่ ก็นั่นนะครับคือตรงเนี้ยผมบอกเลยครับว่าสำหรับผมผมมองว่า นั่นคืออุปนิสัยที่ปกติสมมติ สมมติเนี่ยอ่ะผมผมจะบอกไหม สมมติว่าเขาถามว่าอ่ะตอนที่คุณอยู่กับแฟนคุณ อ่ะแฟนคุณเวลาเข้าห้องน้ำแฟนคุณกล้าเปิดห้องน้ำแล้วเรียกคุณให้เอาผ้าขนหนูไหม อ่ะถ้าจำเลยเขาต้องถามแบบนี้ ผมจะบอกว่าอ๋อไม่กล้าหรอก โกหกแล้ว ผมก็ต้องบอกกล้า ถูกป่ะ อ่าผมก็ต้องบอกกล้าเพราะอะไร ก็เป็นแฟนกันถูกป่ะ จำทนายจำทนายจำเลยต้องถามแบบนี้ แต่ทนายโจทก์ก็ต้องถามกลับว่าอ้าวอันนั้นเป็นเพราะว่าคุณสนิทกันอะไรกันแล้วคุณคิดว่าถ้าคนไม่ได้สนิทกันล่ะถ้าคนไม่ได้สนิทกันแฟนคุณจะกล้าที่จะนะเปิดห้องน้ำมาแล้วบอกให้คนที่ไม่รู้จัก เอาผ้าขนหนูให้ไหมคุณคิดว่าแฟนคุณจะกล้าไหมผมก็ต้องบอกว่าไม่กล้าครับ นึกออกไหมฮะ นี่คือหน้าที่ของทนายโจทก์และ ทนายโจทก์ร่วมในการถามค้าน แล้วทำไมไม่มีการถามค้านครับ ทำไมไม่มีการถามค้านครับ พฤติกรรมเป็นแบบนั้นก็จริง แต่คุณก็ต้องถามว่าแต่คุณเชื่อไหมแต่คุณเชื่อไหม ว่าผู้ตุยผู้ตายเนี่ยนะผู้ตายเนี่ยไปนั่งซึ่งบริเวณนั้นนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างเห็นจ้าเลย นะผู้ตายจะกล้าไปนั่งแล้วเอากีส่องกับไฟแบบนั้นได้ไหมแล้วให้ผู้ชายบนเรือมีผู้ชายสี่คนอยู่คุณคิดว่าแฟนคุณจะกล้าไหม แน่นอนครับผมก็คิดว่า แฟนของแตงโมก็ต้องบอกว่าอ๋อไม่กล้าหรอกแบบนั้น อะเห็นไหมอันนี้คือการถามค้านไง เพราะจำเลยเขาก็ต้องถามค้าน ให้เข้าทางเขา ส่วนฝ่ายโจทก์ก็ต้องถามค้าน เพื่อชี้ให้เห็นว่ามันคนละพฤติกรรมกันมันคนละเหตุการณ์กันมันคนละเรื่องกัน แต่วันนี้ โจทก์ทนายโจทก์ ทนายโจทก์ร่วมไม่ถามค้านอ่ะ ให้จำเลยถามค้านอย่างเดียวแล้วเข้าทางจำเลย ก็สบายไปดีครับ แปรงฟันร้องไห้ อ่า มีใครบ้างครับนะครับที่พูดในศาล อีกอย่างให้สัมภาษณ์อีกอย่าง เพื่อนทุกคนครับ เพื่อนทุกคนครับ ไม่ถามอะไรก็สบายกันเนาะ คืออย่างนี้ครับ แม่บ้าน นะครับแม่บ้านอ่ะ เขา เขาไม่แย้งอยู่แล้วเพราะอะไรครับแม่บ้านอ่ะ แม่บ้านอ่ะ นามสกุลเดียวกับจำเลย เขาจะไปแย้งทำไมล่ะแม่บ้านอ่ะยังไงเขาก็ต้องให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยแล้ว ผมก็ถึงได้บอกว่า คดีเนี้ยมันแปลกประหลาดตรงไหนฟังดีๆนะคดีนี้มันมันแปลกประหลาดตรงไหน โจทก์ โจทก์นะโจทก์และโจทก์ร่วม นะ เอา ผัว ของจำเลยมาเป็นพยาน ที่ไหนเขาทำกันครับ โจทก์ และโจทก์ร่วม เอาผัวจำเลยมาเป็นพยานเพื่อจะเอาผิดจำเลย เป็นไปได้เลยครับที่ไหนเขาทำกันครับ โจทก์และโจทก์ร่วม เอาญาติพี่น้องของจำเลยที่นามสกุลเดียวกันมาเป็นพยานเพื่อจะเอาผิดโจทก์ ไอ้เพื่อเพื่อจะเอาผิดจำเลย มีด้วยเหรอผมถามหน่อย ผมถามหน่อยมีด้วยเหรอ อ่ะสมมตินะครับ ทนายความนะครับทนายโจทก์โจทก์เนี่ยทนายโจทก์เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจะเบิกความผัวของจำเลยมาเป็นพยานถ้าผมนะเป็นทนายร่วม นะครับเป็นทนายโจทก์ร่วมผมก็จะค้าน ขอไม่นำพยานคนนี้มาเบิกความเนื่องจากความสัมพันธ์ของพยานคนนี้เป็นสามีของจำเลย ขอไม่เอาคนนี้มาเป็นพยานขอตัดพยานคนนี้ออก ได้ไหม ผมเป็นโจทก์ร่วมผมเป็นทนายโจทก์ร่วม อ่าถูกต้องไหม ผมเป็นโจทก์ร่วมผมบอก โจทก์นะโจทก์เนี่ยโจทก์เนี่ยคืออัยการเนี่ยบอกว่า เนี่ยจะเอาคนเนี้ยซึ่งนามสกุลเดียวกันกับจำเลยผมเป็นทนายโจทก์ร่วมผมบอกว่าขอ ตัดพยานคนนี้ออกเนื่องจากพยานคนนี้มีนามสกุลเดียวกับจำเลย เป็นญาติกับจำเลยการให้การของพยานคนนี้ นะครับไม่เป็นกลางไม่มีน้ำหนัก ผมถามว่า ทนายโจทก์ร่วมทำอะไรไหม พยานโจทก์แต่ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยทุกคนเลยสุดท้ายก็เป็นความผิดผู้ตายเองก็ผมถูกต้องไงครับไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เป็นพยานโจทก์ครับ เป็นพยานโจทก์ย้ำนะครับเป็นพยานโจทก์และเป็นพยานโจทก์ร่วมแต่ให้การว่าเชื่อว่าน้องแตงโมไปฉี่ท้ายเรือได้ <laughs> ก็ผมบอกแล้วไงถ้าคุณอ่านสำนวนไอ้คำพิพากษาของคดีนี้ผมบอกเลยครับว่า จำเลย ไม่ต้องไปหาพยานพยพยจำเลยไม่ต้องไปหาหลักฐานเพราะอะไรครับเพราะโจทก์กับโจทก์ร่วมเขาหาพยานมาแก้ต่างให้จำเลยเรียบร้อยแล้วเขาหาหลักฐานมาแก้ต่างให้จำเลยเรียบร้อยแล้วจำเลยไม่ต้องหาจำเลยไม่ต้องหาพยานหรือหลักฐานมาแก้ต่างเพราะโจทก์และโจทก์ร่วมเขาหาพยานและหลักฐานมาแก้ต่างให้จำเลยเรียบร้อยแล้ว แล้วเบิร์ดโพสต์ว่าผมถึงได้บอกไง ไอ้ที่โพสต์อ่ะคือความจริงคืออะไร น่าจ้างสุดๆอ่า ผู้จัดกำลังกล่าวผองเพื่อนและแฟนค่ะ ผู้จัดกำลังกล่าวผองเพื่อนและแฟนค่ะ เขาช่วยสมยอมไหมครับอาจารย์ ก่อนหน้านี้ใครก็ว่าไอ้เบิร์ดไม่ได้เป็นไงล่ะ เบิร์ดโพสต์เพื่ออะไรนะไม่เชื่อน้ำหนักมันเลยมาเลยค่ะ ความจริงทุกอย่างปรากฏแล้ว ข้อมูลทุกอย่างปรากฏแล้วคุณตัดสินกันเราเอง นะตอนนั้นผมก็จำได้ว่าผมเนี่ยเคยมาตั้งคำถามถึงเบิร์ด ว่าทำไมไม่ออกมาช่วยแฟนทำไมไม่ออกมาต่อสู้ทำไมไม่ออกนี่โหทุกคนมาลุมลุมลุมใส่ผมโอ้ยอย่าไปว่าอย่างงู้นอย่างนี้เขาเป็นแฟนเขาก็ช่วยได้แค่นั้นเออเขาเออเขาเป็นคนแบบนั้นเราต้องเข้าใจเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ ดูเขาเบิกความดิ ดูเขาเบิกความดิ ตอนนี้ หลักฐานที่ออกมาทุกอย่างที่ออกมาทุกคนคงรู้กันเองหมดแล้วจริงค่ะ คุณเอกเราเรายังโดน นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างที่หลักฐานที่ออกมาแล้วก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันผมบอกแล้วไง ผมบอกเลยครับเมื่อวานนี้นะครับแปะซะนี่สงสารแปะซะมากอ่ะ แปะซะมาขึ้นช่องนี่สงสารแปะซะเลยอ่ะ แปะซะถึงกับร้องไห้กลางช่องเลยอ่ะ คงจะแบบ อึดอัดอัดอั้นและแปะซะก็คงจะเชื่อเชื่อว่าเพื่อนเพื่อนต้องรักแตงโมเพื่อนต้องไม่ต้องไม่ให้การแบบนั้นนะครับไม่เชื่อว่าเพื่อนจะให้การแบบนั้น